เจ็ดงามอ่ะ
แม่2 โลเนี่ยตัวนี้ฮะมันก็2 โลน้อยๆนี่ จัดใหญ่อะ
โอ้ยตาย มันมาไปมาเนี่ยเนาะ
ถึงไปมาแต่เนี้ยเดี๋ยวสักกำป่าล่องมาเหมาะบาดอย่างมาเหมาะลำเหลียมหุ่นนะ
บน ไก่น้อยบนหลุม
ไก่มันไก่แล้วมันชัดอิ่มได้ปล่อยมันวนมา นิ่งๆเกี่ยวก็ได้ หนึ่งเฝ้าฮะนะผมว่ามันถึงไปไหนถ้าเขายิงมันนะ
เออ
มัน
รถก็นั่นขายกะ
กันไหน
สีดำน่ะ
พอเท่ากันกะ
อ๋อ
พอเท่าไปใจยังกะ
แลกกัน
ครับนี่ลุ่มตีนไอ้นี่หันนะนี่ เนี่ยลุ่มตีนสาลายป่ะ สาลายเนี่ย
อ๋อนี่
เออ ช่องไหนเอาโอกาสกันเลยเอา เพี้ย เพี้ย
โอ้ข้าม
เรียบร้อยฟ้าวเห็นแล้ว <laughs> หันเรือหันลูกเลย
ต่ำหน่อย
ข้ามไปหน่อย ไอตัวเงี้ยวันนั้นผมยิงแล้วปล่อยมันไปกลัวตัวใหญ่ตื่น <laughs> เนี่ยจอปากหลุมมันลึกไปหน่อย
ยิงกะ
ลึกไปหน่อยปล่อยมันเถอะมันจะไปไหนรอมันขึ้นยังกินได้เอา
ปุ่นเขายังขึ้นไปนั่งง่าปุ่นอยู่กันนี่
ไหน
นาน น้อยตีน
หมัว <laughs> ก็อยู่สำนักกว่านี้นะถ้ามันเปิดอะแต่มันไก่เอ็มนะ ไพ่นอกปุ่นอะ ผมยิงอะที่ได้นะ
ปุ่นปุ่นปุ่นไงขนาดปุ่นนะ
ไหนวะ
เซ็งบัวร้อยปุ่นอ่ะเห็นไหม โดน กันนี่
สูงไปหน่อยผมว่า สูงไปหน่อย
โอ้มันโดนไหน
เออโดนว่ะ เชี่ยยังไก่ปอง ต้องลงเอาตัวนี้
นั่นตัวโดน
ไหน
เนี่ยกระงับกระงับหน้าเนี่ยไงขนาดโอ้ม่วนใส
ยิงอะยิงอะ เออผมปล่อยมันก่อนอ่ะ พอใช้เอาเนี่ยยิงโดนระดับเนี่ย ดึงกะ ได้แดกสักกำกะ
เดี๋ยวไปเอาไงกัน
เออเดี๋ยวเอาเรือไหลไปเอาปลาเข้าติ๊กๆอะ วันนั้นแกเรากำตัวผมดึงขึ้นสักตัวเลย โคตรมานะมันได้กันลุดมันได้กันลุดอะดึงอ่ะยิงผ่านเนี่ยบนหัวหลุม
เดี๋ยว
ไหนมอ
นะ ร้อยเดียวมันขึ้นฟัง
ไก่อิ่มได้โดนอยู่อะปอฟุกฟุกเงา
ลงตัวกัน โอเค
เล็งตรงเล็งขึ้นมาหน่อยเพื่อหลังมันหน่อย35เอา30 35 30ไป
ดึงเลยไปแล้ว
อยู่เนี่ยกะ
ปลาตัวนั้นนะ
ผมมาดึงไงผมจะลงไปเอาไง
อ๋อลงไปเลย
อาจีเงินกันละ
เดี๋ยวขึ้นยางแล้วกัน
ขึ้นยางไว้เพื่อ
เปลี่ยนมา
มงกุงมาก็ หมดเลย เจหนีป่าห้ามาเนี่ยกูเตือนผมเนี่ยยิงเนี่ย ตันขึ้นมาเอาป่าขึ้นใต้ก้นมาล่องมาใต้ก้นมา ก้นตีนได้
แคมฟังนี่เบลียนี่นะ ถ้าจะอีนะ
กิมออกสูงขนาดก็บหาน โอ้ย
หัน
ไหน
ออกมาอยู่ข้างหลังเล่นคำ
ไหนวะอ๋อโหใหญ่เยอะนะ เพี้ย เรียบร้อย
โอ้ไปหน้าบุญตำ
ผมข้ามมา วิ่งก็หมุนสายจะเลี้ยวอยู่นั่นนะ มันสายจะเลี้ยวอยู่ไหน
มันเลี้ยวตามกระแสน้ำ
ว่าไปนะน่ะดึงไปหั่น เลี้ยวก็ หลัวน้ำหางมันดัน
โอ้เร็วอยู่เร็วอยู่
แน่ แน่แน่
โอ้
ปล่อยมันเดี๋ยวปุ๊บเดี๋ยวผมลงไปเอาเหอะตัวเดียวเลย แค่นั้นแหละปล่อยมัน ยิ้มหวานแล้วมงกงแล้วคนตัว ทำเอาอายก่อนก็ได้ ใจเย็นๆปล่อยมัน ถึงว่าสายมันเลี้ยวอยู่แหม บ่อยากดึงอ่ะดึงแล้วหลุดไปสองนี่ตัวก็อยู่สองตัวกันน่ะ บ่มั่นใจอะตรงวันนี้เอาลงเอาอย่างเดียวเสียดายมันนะตัวมันใหญ่ ถ้าตัวน้อยนี่ดึงนี่เป็นอย่างละ
กันสองตัว
ไอ้อย่างมา บ่ปลาหลุมหัวนี่หายเห็นก็บ่ สองรอดสองรอด หัวใหญ่อยู่บ่เฮ้ย ติดลุมโดนลุม แต่ใหญ่อะ ฮะ ไปป่ายยัง สองแล้วกันเนี่ย โอ้ใหญ่ขนาดนี้นะ โลป่ายอะเมียโลป่ายนี่นะ จานเอกของจานเอก แล้วก็สายน้อยเดียวเห็นนะใจในกี่ปอนด์นี่60โอ้ก็ยังมาน้อยเดียวแต่ว่าผมว่า ต้องเจ็ดเสียเวลามากลางเพื่อนะ อยู่ที่ยิงโดนมาโดนนั่นนะ ไปยัง ปานิน ปาดของไอ้ใหญ่ไหนนะ โคตรใหญ่เลย สองปลายวะนะ ของผมนี่น้อยกว่านี้น้อยเอา ผมเบามือกว่าเยอะเลยเฮียเอ้ย อ้าว ถึงหวานแล้ว เว้ยนะเฮ้ย เป็นแบบนี้ตลอด
ไงเดี๋ยวนี่กันเนาะ
ฮะ
ตัวนั้นยังไงเดี๋ยวนี่เนาะ
ตัวไหน น้อยกว่าก็ เสียงเงา ไอ้ว่ามันน้อยอย่างใดโลป่ายอย่างใดนี่ ยังได้กับโลป่ายไอ้พอกันเนี่ย มัดไว้เป็นเต้าปิกบ้านวะนะ